สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติออกมายืนยันนะคะว่ามีการปรับการระบายน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นอัตรา 900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็ย้ำว่า เทศบาลนครรังสิตไม่ได้รับผลกระทบแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ทางด้านคุณธนโรจน์วรรัตน์ประเสริฐผู้เชี่ยวชาญด้านวิเคราะห์สถานการณ์น้ำในฐานะ รองโฆษกสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติท่านก็บอกว่ากรณีที่กรมชลประทานค่ะได้ปรับการระบายของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จากเดิม 830 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั้น ท่านบอกว่าจากศูนย์บริหารสถานการณ์น้ำส่วนหน้าอุทกภัยภาคกลางโดยกรมชลประทานค่ะได้รายงานสถานการณ์ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำสูงขึ้นจึงทำให้การปรับการระบายน้ำตามอัตรานี้นะคะก็เลยได้ทำการประกาศแจ้งเตือนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่ท้ายเขื่อนนะคะเขื่อนพระราม 6สำหรับน้ำที่ไหลจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาก็จะไหลผ่านเขื่อนพระราม 6โดยจะใช้ประตูระบายน้ำพระนารายณ์คลองระพีพัฒน์ตัดยอดน้ำพร้อมยืนยันว่าการปรับระบายน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ผ่านคลองระพีพัฒน์ที่มีศักยภาพรับน้ำได้กว่า 150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไหลลงคลอง 13 และลงคลองรังสิตตามลำดับค่ะ ซึ่งกรมชลประทานมีประตูกลางนะคะมีประตูกลางคลองทำการปิดประตูไว้ซึ่งทำให้ปริมาณน้ำดังกล่าวไม่ไหลเข้าไปในเขตพื้นที่เทศบาลนครรังสิตแน่นอนค่ะ
ค่ะ